วันนี้จะวิ่งประมาณ10 กิโลเพื่อจะไปหาอะไรกิน พุทธมณฑลสาย2นะจ๊ะ
September we met.
จะให้ดูว่ามัน
I could tell by your smile.
ถนนเขา ดีเหมาะแก่การวิ่งมากเลยอ่ะ
You hadn't been with a good girl like me in a while.
ก็ คือ ทางเท้า นี่นะ กว้างมาก
Yeah, you were impressed.
ประมาณ3 เมตร
Couldn't leave me alone.
โหก็ดิ
Text me every time
คือวิ่งแล้ว วิ่งสบายอ่ะแล้วดูเขาก็ ปูทาง
that you pick up the phone.
อะไรดีๆ
I had control in the driver's seat,
ข้างหลังเราคือตรงนั้น
my hands are slipping off the wheel.
แล้วเมื่อกี้เราก็
Now the tables have turned.
เนี่ย อันนี้เป็นสะพานข้ามคลองขึ้นไป อันนี้ไม่เพิ่งจะประมาณกิโลเดียวนะจ๊ะ เราอยู่กันที่นี่ ซีน สายขนมน่าจะรู้จักนะจ๊ะ ก็ร้านนี้ถือเป็นร้านชื่อดังร้านหนึ่งในถนนสาย2กันเลยทีเดียว คือจะกินขนมอะไรดีๆ ของดีๆต้องมาที่นี่ ขนมเค้กเขาสุดยอด มีสารพัดจะแบบ
Tables have turned. Tables have turned. I used to be chill. Now I can't catch my breath. When you say my name, I feel tight in my chest. Can't handle the space. I need you here by my side. You make me sweat
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแค่
in the coldest of nights.
เจ้าอร่อยแถวสาย2นะจ๊ะ
อันนี้เป็นร้านที่เพิ่มมา
อ่ะฮะ
ร้านเดิมที่อยู่ตรงนี้
ก็ดูวันนี้มีอะไรข้าวหน้าเป็ดเต้าหู้แคะอันนี้ ส่วนร้านเดิมคือนี้ ใช่ไหมนี่ร้านเดิมคราวที่แล้วเราก็กินตรงนี้
อันนี้คือใหม่
ร้านเจินเจิน
ถ้าคนเก่าๆ
เปิดขายมากว่า20 ปี อ่ะ ให้ดูกัน ก็
เนี่ยเป็นข้าวหนัง
เป็ดเขาหนังกรอบนะแล้วเต้าหู้แคะเป็นไงดีไหม
อร่อยดี
อร่อยดี ซูมเข้าไปที่เป็ดว้าว
แล้วก็มี
ยังไม่ใช่เวลากินอันนี้เราพามาดูก่อน
แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เปิด
เป็ดเพียบเลย แล้วก็มีขนมหวานตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดก็คือตรงนี้ก็โซนตรงนี้ก็จะเป็น food court นะจ๊ะของ <laughs> mini food court แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่สะพานข้ามคลองบางเชือกหนังนะจ๊ะ ก็นี่ก็ประมาณกิโลแล้วเนี่ย
4 กิโลครึ่ง
4 โลครึ่งโอเคให้ดูข้างหลังก็ยังเป็นถนนที่โล่งมากๆเลยวันนี้มันเช้าไงแล้วนี่ข้างหลังก็เนี่ยเป็นสะพานข้ามคลองบางเชือกหนังนี่จะพาไปดูอะไรตรงนี้
นี่ไงมีคนเดินอยู่
นี่คือเจ๋งอ่ะแบบว่า
คลาสสิกคลาสสิก
เป็นสะพานเล็กๆของที่เดินเข้าไปหมู่บ้านนี่แล้วก็คนก็เดิน
เราเคยขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยาน
สมัยเด็กๆก็เดินกันขี่มอเตอร์ไซค์กันผ่านตรงถนนเล็กๆอย่างนี้ค่ะ
Tables have turned.
Tables have turned. Tables have turned.
ตอนนี้ วิ่งกันจนมืด ไม่ใช่เวลาหรอกนะฟ้ามันมืดนะก็เราอยู่กันหน้าพิพิธภัณฑ์สุขสะสม นะจ๊ะก็เป็นอะไรมีอะไรดี
มันจะเป็นของวัยเด็ก
อ่ะฮะ
วัยเด็กหมายถึงวัยพวกเราเด็กๆที่มีแบบพวกการ์ตูนตุ๊กตาของสะสมอะไรต่างๆ
ประมาณนั้น
แต่ยังไม่เคยเข้าไปหรอกนะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เปิด นี่ค่ะ ข้าวหมกไก่สาย2เย่ จะให้ดูใกล้ๆว่า น่ากินขนาดไหนนี่ก็อันนี้เลยดีกว่า ไหม ก็จะได้ข้าวหูยหอมหอมหอมมากแล้วก็อันนี้สะโพกไก่ชิ้นใหญ่ๆโรยด้วยหอมเจียวนิดนึงแล้วก็น้ำจิ้ม สูตรของทางร้านนะจ๊ะ
จริงๆแล้วภารกิจของเราวันนี้คือ มาซื้อข้าวหมกไก่ใส่บาตร
เย่
และอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่เราได้ชิมก่อนด้วย
เดี๋ยวเราจะไป